สวัสดีครับผมชื่อสุภกิจวงป่าตอนนี้เราก็อยู่กับอะไรวะ รายการเล่านิทานของทองขาวแมวเหมียวนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะเลือกตัวละครตัวไหนวะจำไม่ได้แล้วอะ มีตัวละครอยู่หนึ่งตัวแล้วก็คือ SCP 5000 นายกบ้าอำนาจ และก็ SCP 5000-A มนุษย์นาฬิกา ซึ่งพวกนี้มันจะมีจำนวนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปก็ SCP 5000-B สสที่หลงตัวเองอะSCP 5000-1 ทหารข้างไร้สติ ใช่ SCP 5000-2 เรือดำน้ำไม่มีวันพัง SCP 5000-3 รถถังพิฆาต SCP 5000-4 เครื่องบินรบมหากาฬ มีตัวไหนที่ยังไม่ได้พูดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ SCP 5000-4 คนขี้โกง ขีดสี่กับขีดสี่ไม่เหมือนกันนะ ไหนว่าคนขี้โกงอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย อ่านกันทันหรือเปล่าอ่ะ น่าจะทันอยู่น่าจะทันให้เวลาอ่านสัก10 วินาทีก็แล้วกัน ถึงเหรอนับดูดีๆ โอเคได้ละ ให้เวลาอ่านกันสักครู่ซึ่งมันตัวละครเยอะนะครับแต่วันนี้เราจะมาโฟกัสที่ไอ ตัวเนี้ย SCP 5000-A มนุษย์นาฬิกาเอาตัวเดียวพอตัวเดียวพอนั่นคือไอ้อ้วนที่ใส่นาฬิกาอยู่ตรงนั้นนะ ซึ่ง SCP 5000-A มนุษย์นาฬิกานั้นเดิมทีมันก็คืออะไรวะรองนายกที่ชอบใส่นาฬิกา เพราะว่ามันมีอาวุธทูตสวรรค์ซอฟคีเอลใช่มันใช้ทูตสวรรค์ซอฟคีเอลได้ ซึ่งมันสาเหตุที่ได้มานั้นเป็นเพราะว่าโฮคาเงะรุ่นที่4ใช้คาถาปิดผนึกซากอสูร ดึงเอา อะไรวะเซเฟล่าของคุรุมิส่วนหนึ่งแล้วเอามาผนึกไว้ในตัวไอเนี่ยแหละไอ SCP 5000-A จึงทำให้มันมีพลังในการอัญเชิญทูตสวรรค์ซอฟเคลออกมาได้ซึ่งซอฟเคลจะเป็นนาฬิกาฟันเฟืองขนาดยักษ์ ซึ่งมันจะอัญเชิญออกมา แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้อัญเชิญออกมานะครับ และหลังจากที่มันได้ทูตสวรรค์ซอฟเคลมาแล้วอันนั้นมาคืน 10% นะ คุรุมิเลยใช้พลังได้ไม่ครบ 100% เพราะว่าพลังส่วนหนึ่งอยู่ที่มันนี่แหละ ก็โหอย่างเงี้ยรุ่นที่4มันเอามานึกไว้เอง และมันก็มี skill ที่ได้มาจากทูตสวรรค์ซอฟคิวนั่นก็คือเวลาโดนฆ่ามันก็จะคืนชีพขึ้นมาใหม่แต่ว่าจะต้องเสียนาฬิกา1เรือนที่จริงแล้วมันใส่นาฬิกา50เรือนนะแต่วาดไปแค่6เรือนหนึ่งเพราะมันเหลือแค่นี้ วาดไม่ได้50เรือนนะ เนี่ยพอตายครั้งหนึ่งปุ๊บนาฬิกามันก็จะหายไป1เรือนอะไรอย่างเงี้ยคืนชีพขึ้นมาใหม่แล้วพอตายครั้งหนึ่งก็คืนชีพขึ้นมาใหม่แต่ว่านาฬิกามันก็จะหายไปทีละเรือนเรื่อยๆทุกครั้งที่คืนชีพ แล้วพอฆ่าตายอีกรอบหนึ่งแล้วคืนชีพนาฬิกาก็จะหายไปอีกเรือนหนึ่งตอนนี้ก็เหลือ3เรือน และจากนั้นไอ้นี่มันก็จะเอามาให้มันใหม่ไอ้ SCP 5000 นายกบ้าอำนาจเนี่ย มันก็จะเอามาให้ใหม่ ซึ่งมันก็จะคืนชีพใหม่ได้เรื่อยๆโดยการใช้นาฬิกาคืนชีพนี่คือทักษะพิเศษ ส่วนพลังธรรมชาติที่เข้าถึงได้ก็คืออะไรวะ หลายอย่างอ่ะ เข้าถึงธาตุไฟได้แล้วก็คาถาอัญเชิญก็คืออัญเชิญงู ใช่เมื่อกี้ไอ้นั่นอัญเชิญกบไอ้นี่อัญเชิญงูจะทำเรียวจิใช่ แล้วมันก็ใช้คาถานินจาอื่นๆได้อีกเอ้ยวิชานินจานั่นแหละเหมือนกัน แล้วมันมีเนตรวายุอยู่ข้างหนึ่งที่มันไปขโมยมา มันขโมยมาจากใครนี่แหละจำไม่ได้แหละ ขโมยมาจากใน อะไรสักอย่างหนึ่ง <coughs> ซึ่งเรื่องคร่าวๆเอ้ยยังไม่จบมันมีเกี่ยวกับพลังไททันด้วย SCP 5000 นั้นใช้พลังไททันได้โดยการแปลงร่างเป็นไททันกินบ้านกินเมืองปลดไขยำ ซึ่งมันถือไททัน20 เมตร สูงกว่าเอเรนนิดหน่อย ก็นิดหนึ่ง แล้วมันคือไททันที่มีฟันที่แข็งแรงที่สุดเพราะมันหยิบบ้านมากินงี้แหละไททันกินบ้านกินเมือง และปราณที่ใช้ได้ก็คือปราณนาฬิกา <laughs> ยังไม่จบกับเรื่องปราณนาฬิกาเนี่ย ซึ่งมันใช้ได้แค่กระบวนท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่หนึ่งก็คือปราณนาฬิกากระบวนท่าที่หนึ่งหยุดเวลานาฬิกาติ๊กตอกมันก็ใช้ได้แค่เนี้ย ที่จริงมันมีดาบนะแต่มันไม่ได้เอามา และมันก็คืออสูรที่เคยเป็นนักล่าอสูรมาก่อนไอ้นั่นก็เป็นอสูรเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งมันใช้มนต์อสูรโลหิตบวกกับปราณนาฬิกาของมันเองเกี่ยวอะไรวะเนี่ย ใช่มนต์อสูรโลหิตของมันก็คืออะไรวะ หยุดเวลาได้เอ้ยไม่ใช่ ทำให้ศัตรูช้าลง 50% นั่นแหละลดความเร็วของศัตรู 50% ซึ่งทำให้มันได้เปรียบมากขึ้น และ อะไรอีกวะ หมดแล้วมั้ง อ๋อมันตายแล้วมันคืนชีพไงอย่าบอกไปแล้วนี่หว่า รออะไรปิดคลิปไปแล้ว เอ้ยอย่าพึ่ง
โอ้พ่อต้องเอาผ้าห่อนะเธอ
มนุษย์นาฬิกามันทำอะไรได้อีกวันนึกไม่ออก ปราณก็ปราณนาฬิกา ไททันก็ไททันเคนตักกี้ มนต์อสูรโลหิตก็เกี่ยวกับเวลาอีกแล้ว เวลาหมดตลอดแหละไอเนี่ยเกี่ยวกับเวลาทุกครั้งเลย ทูตสวรรค์ก็เวลาเกี่ยวกับนาฬิกาหรือไม่ก็เวลาตลอดแหละไอ้มนุษย์นาฬิกาเนี่ย อัญเชิญนาฬิกาฟันเฟือง มันก็นาฬิกาอีกแล้ว นาฬิกาที่ใส่ก็เกี่ยวกับนาฬิกาอีกแล้ว ปานนาฬิกามันก็เกี่ยวกับนาฬิกา เพราะไอ้ตัวนี้มันเกี่ยวกับนาฬิกาตลอด ซึ่งมันก็สมกับชื่อที่เป็นมนุษย์นาฬิกา เออ แค่นั้นแหละ และสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอ เดี๋ยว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 ยังไม่จบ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  คือมันเคยสู้กับลมแรงสายฟ้าเนี่ยมาจากไหนวะ เนี่ยฆ่าหลายรอบแล้วลมแรงสายฟ้าก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่านาฬิกามันลดลงทุกครั้งที่คืนชีพ ก็เลยจัดการให้นาฬิกาลดลงไปอีก ก็เลยรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ตาย แต่ว่าพอนาฬิกาเหลือเรือนสุดท้ายปุ๊บ มันก็มีคนมาช่วยมันพอดีเลย ไอเนี่ยมันขับเรือดำน้ำมาเนี่ยไอ SCP 5000 นายกบ้าเลย เลื่อนก็พายนี้หนีไป มันก็ไปนั่งหลับในสภาต่อ และมันก็ซื้อนาฬิกามาใส่ใหม่ โอเคจบ จบ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว สภาอะไรวะ <laughs> ไม่มีอะไร และเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว ดูอะไรจะยื้อไว้ให้มันถึง10 นาที ปิดคลิปได้แล้วไม่มีอะไรให้ดูแล้ว เออ ไม่ต้องรอแล้วปิดคลิปไปแล้ว ปิดคลิปไปไม่ต้องรอ เออ บอกให้ปิดคลิปไป ไม่มีอะไรให้ดูแล้วจะยื้อเวลาเฉยๆ โอเค งั้นปิดเลยแล้วกัน